วัสดีครับ สมาชิกมหัศจรรย์ลุ่มทะเลสาบสงขลาทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ป่ายางครับ แต่ในป่ายางเนี่ย ก็ยังมีอีก หนึ่ง พืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือสะตอครับ ว่ากันว่าสะตอ เกาะใหญ่นะครับถือว่าเป็น สะตอที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกัน ทั้งในจังหวัดและก็ต่างจังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวเรามาเล่ ว่า บนต้นนี้ เป็นเหมือนพืชครับ นี่นะครับ นี่ค้อยไว้แล้วตอนนี้ครับ ซึ่ง วันนี้ครับคิดว่าประมาณ300ควักนะครับ ประมาณ300ควัก แต่ว่าไม้ค้อยหักทีเดียวครับ <laughs> นี่เห็นไหมครับโห แมทตึงเลยครับ แมทตึงเลย นี่เราลงมาแค่ไม่มากที่นะครับนะ นี่ครับ สุดยอด มืออาชีพครับ
ตั้งมันในรถนู้นเลย
มืออาชีพครับ ลงแล้วครับ ตอนนี้
นี่แต่ละมาไม่มา
ฮะ
นี่แต่ละมาไม่มา
อ๋อ โอ้โหเลยนะ จังหูเลยนะถ้างั้นต้องขึ้นไปไหมอะไรเดี๋ยว นี่ครับ นะครับ ไม่ได้อวยนะครับผมชัดเจนพอครับ สุดยอดไหมครับ ตอนนี้นับ ไป3กองแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่260ควักนะครับนี่เอาลงมา260ควักแล้ว ถึงยังเรื่องข้างบนอีกนะครับ ก็ น่าจะประมาณ300ควักหรืออาจจะเกินนะครับนะเดี๋ยวมาแลกกันว่า จะจบที่เท่าไหร่นะครับ แต่บอกได้คำเดียวเลยว่า เลยนะครับตอก็ใหญ่ครับ อร่อยไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทยนี้ครับ ไอ้จอนไม่ออกกันเนี่ย ไอ้จอนยังจองเลยไหมข้างใน อ๋ออยู่เลยเหรอ อ๋อทำทุน
โมย เหลือติ้งแต่เดียว
เดี๋ยวลงไปพื้นใช่ไหม นี่คือสตอครับ คำนวณคร่าวๆตอนนี้ประมาณ400ควักนะครับ หรือว่าอาจจะเกินนะครับ เห็นไหม
วันบุญช่วงนี้
ถือว่าสุดยอดนะครับสตอก็ใหญ่ อร่อย ที่สุดนะครับ เสร็จสิ้นนะครับวันนี้ ภารกิจ ขึ้นลูกต่อครับ ได้ยินเสียงกันคือเสียงฮอบนะครับนะ เดี๋ยวจะไปนับกัน ยอดทั้งหมดเท่าไรได้ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ